สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง
Trail and Tell with Patty Penny ค่ะ
ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็เข้าสู่เดือน November แล้วเนาะก็คือเดือนพฤศจิกายน แล้วเดือนหน้านะคะ ก็จะเต็มไปด้วยงานเทศกาลที่เขาจัดกันไปทั่วโลกนั่นก็คือคริสต์มาสแล้วก็ปีใหม่นะคะ โดยเฉพาะที่ยุโรปเนี่ยเขาก็จะมีเทศกาลคริสต์มาสที่จริงจังมาก เพราะว่าเขาเป็นเมืองคริสต์เนาะก็เราก็จะมีตลาดคริสต์มาสตามเมืองใหญ่ๆต่างๆนะคะ ทั่วยุโรปเลยอ่ะด้วยความที่เราสองคนก็ได้ไปยุโรปอยู่ตลอดเวลา อืมเพราะฉะนั้นเราก็ไม่พลาดที่จะได้ไปตอนเอ่อช่วงคริสต์มาสเหมือนกันเนาะ
ใช่
อืมก็เลยอยากจะนำบรรยากาศนะคะมาให้ทุกคนนะคะได้ดูได้ชมกันเนาะว่าตลาดคริสต์มาสที่นู่นเป็นยังไงบ้างนะจ๊ะ
ค่ะ
ค่ะงั้นก่อนไปดูนะคะ ก็รบกวนฝาก subscribe กดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะคะ ประวัติวันคริสต์มาสนะคะ วันคริสต์มาสซึ่งตรงกับวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมของทุกปี เป็นวันสำคัญทางศาสนาคริสต์เพื่อเฉลิมฉลองการประสูติของพระเยซู อย่างไรก็ตามนะคะ วันนี้มีประวัติศาสตร์ที่ซับซ้อนและมีรากฐานมาจากทั้งประเพณีของชาวคริสต์และเทศกาลของกลุ่มเพแกนในยุคโบราณค่ะ ต้นกำเนิดทางศาสนาคริสต์นะคะ ในพันธสัญญาไม่ได้มีระบุวันประสูติที่แน่นอนนะคะของพระเยซู แต่คริสตจักรนะคะได้ยุคเริ่มแรกนะคะได้กำหนดให้วันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมเป็นวันเฉลิมฉลองนี้ โดยมีบันทึกการจัดพิธีครั้งแรกในกรุงโรมเมื่อปีคริสตศักราช สามร้อยสามสิบหก ซึ่งอยู่ในช่วงรัชสมัยของจักรพรรดิคอนสแตนตินนั่นเองค่ะ ตลาดคริสต์มาสในยุโรปนะคะมีกำเนิดย้อนกลับไปถึงยุคกลางนะคะ ในฐานะตลาดฤดูหนาว และพัฒนาจนกลายเป็นประเพณีเทศกาลอันเป็นที่รักที่แพร่หลายไปทั่วยุโรป โดยเฉพาะอย่างยิ่งในประเทศที่ใช้ภาษาเยอรมนี ช่วงยุคกลางนะคะ ตลาดคริสต์มาสเนี่ยจะเริ่มต้นจากการที่เป็นตลาดประจำเดือนธันวาคม หรือตลาดฤดูหนาวขนาดเล็ก ซึ่งไม่ได้เชื่อมโยงโดยตรงนะคะกับวันคริสต์มาสหรือศาสนาคริสต์ในตอนแรก วัตถุประสงค์หลักเลยของตลาดนี้ก็เพื่อให้ชาวเมืองนะคะได้มีโอกาสตุนเสบียงที่จำเป็นนะคะ เช่นเนื้อสัตว์หรือสินค้าอื่นๆสำหรับฤดูหนาวที่ยาวนานนั่นเองค่ะ ซึ่งตลาดแรกสุดนะคะ ถูกเรียกว่าตลาดเดือนธันวาคม หรือว่า December Market นั่นเองค่ะ ในกรุงเวียนนาประเทศออสเตรีย ได้รับการอนุมัติจากดยุคอัลเบิร์ตที่หนึ่งนะคะ ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบหก ถือเป็นหนึ่งในตัวอย่างแรกๆนะคะของตลาดลักษณะนี้ ต่อมามีตลาดนักบุญนิโคลัสในมิวนิกนะคะ ซึ่งจัดครั้งแรกในปีคริสตศักราช หนึ่งพันสามร้อยสิบ และตลาดในเมืองบาวเซนนะคะ ประเทศเยอรมนี ซึ่งจัดในปีคริสตศักราช หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบสี่ นั่นเองค่ะ ต่อมานะคะตลาดเหล่านี้เนี่ยค่อยๆมีวิวัฒนาการและเริ่มมีความเกี่ยวข้องกับเทศกาลคริสต์มาสมากขึ้นนะคะ อย่างเช่นตลาดคริสต์มาสแห่งแรกนะคะที่สไตรเซลมาร์กนะคะในเมืองเดรสเดนประเทศเยอรมนี ซึ่งจัดครั้งแรกในปีคริสตศักราช หนึ่งพันสี่ ร้อยสามสิบสี่ ถือเป็นตลาดคริสต์มาสที่เก่าแก่ที่สุดที่มีการบันทึกไว้เป็นลายลักษณ์อักษรอย่างชัดเจน โดยเริ่มแรกนะคะเป็นตลาดขายเนื้ออย่างในวันคริสต์มาสอีฟก่อนที่จะขยายไปขายขนมปังนะคะ หรือว่า Stollen นั่นเองค่ะ แล้วก็สินค้าอื่นๆค่ะ ต่อมานะคะในศตวรรษที่ สิบหก มาร์ตินลูเทอร์นะคะ ผู้นำการปฏิรูปศาสนาได้เสนอให้เปลี่ยนจากการมอบของขวัญในวันนักบุญนิโคลัสนะคะ วันที่ หก ธันวาคม ไปเป็นวันคริสต์มาสอีฟแทน ซึ่งส่งผลให้ตลาดคริสต์มาสกลายเป็นจุดศูนย์กลางการซื้อของขวัญและของตกแต่งตามเทศกาลมากขึ้นค่ะ ในปัจจุบันนะคะ ตั้งแต่ศตวรรษที่ สิบเก้า เป็นต้นมาเนี่ยความสำคัญของตลาดคริสต์มาสลดลงชั่วคราว แต่ได้รับการฟื้นฟูในศตวรรษที่ ยี่สิบ และกลายเป็นประเพณีที่สำคัญอย่างยิ่งในวัฒนธรรมยุโรปสมัยใหม่ ปัจจุบันตลาดคริสต์มาสเป็นงานเฉลิมฉลองขนาดใหญ่ที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวนะคะหลายล้านคนในแต่ละปี และเมืองต่างๆทั่วโลกก็นำแนวคิดนี้ไปปรับใช้ โดยยังคงรักษาบรรยากาศแบบดั้งเดิมไว้ ซึ่งรวมไปด้วยประเทศไทยด้วยนั่นเองนะคะ ก็อย่างเช่นที่เราจัดต้นคริสต์มาสใหญ่ที่ เซ็นทรัลเวิลด์ทุกปีนั่นเองค่ะ
ค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็จะมีตัวอย่าง Top สิบ Christmas Market ในยุโรปนะคะ เผื่อใครที่ที่กำลังวางแผนจะไปเที่ยวปลายปีเนาะ จะได้ลองตัดสินใจดูเผื่อจะเลือกเมืองเหล่านี้นะคะ เพื่อไปเที่ยวแล้วก็ไปเที่ยวเยี่ยมชมตลาดคริสต์มาสกันค่ะ สำหรับเมืองแรกนะคะ ก็คือเมืองโคโลนประเทศเยอรมนีค่ะ ตลาดคริสต์มาสในเมืองโคโลน หรือที่เรียกกันในชื่อ Weihnachtsmarkt มีความเป็นมาตั้งแต่ศตวรรษที่ สิบห้า และถือได้ว่าเป็นตลาดคริสต์มาสที่เก่าแก่ที่สุดแห่งหนึ่งในเยอรมัน โดยแรกเริ่มเดิมทีนะคะ เป็นตลาดขายของแฮนด์เมด และในปัจจุบันเป็นตลาดที่ขายของเกี่ยวกับคริสต์มาส ทั้งของขวัญของตกแต่ง แล้วก็อาหารสำหรับเทศกาลหลายชนิด โดยเฉพาะขนมปังขิงนะคะ แล้วก็ mulled wine หรือว่า Glühwein นั่นเองค่ะ สำหรับเมืองที่สองนะคะ ได้แก่เมืองสตราสบูร์ก ประเทศฝรั่งเศส เมืองนี้ก็ดังมากๆเหมือนกันค่ะ ตลาดคริสต์มาสที่นี่เป็นที่รู้จักกันดีในชื่อ Christkindlmarkt เป็นตลาดที่เก่าแก่และมีชื่อเสียงที่สุดแห่งหนึ่งในยุโรป โดยมีประวัติความเป็นมาที่ย้อนไปถึงปี หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบ เป็นตลาดท้องถิ่นที่มีความผสมผสานกันทั้งธรรมเนียมฝรั่งเศสและเยอรมัน โดยมีบูธขายของนับร้อยๆร้าน แล้วก็มีจุดเด่นอยู่ที่ต้นคริสต์มาสขนาดใหญ่ที่ Place Kleber ค่ะ สำหรับเมืองที่สามนะคะ ได้แก่เวียนนาประเทศออสเตรียค่ะ ตลาดวีเนอร์คริสคินเดลมาร์ทแห่งกรุงเวียนนานะคะ ถูกจัดขึ้นที่หน้าซิตี้ฮอลล์มาตั้งแต่ศตวรรษที่ สิบแปด และมีชื่อเสียงในเรื่องของสินค้างานฝีมือต่างๆ โดยเฉพาะผ้าปักมือ เทียน แล้วก็ของตกแต่งสำหรับเทศกาล รวมไปถึงขนมแล้วก็ลูกกวาดสีสันสดใสประจำเทศกาลคริสต์มาสด้วยค่ะ เมืองที่สี่นะคะ ก็ได้แก่เมืองปราก สาธารณรัฐเช็ก ตลาดคริสต์มาสของกรุงปรากเนี่ยนะคะ เป็นตลาดที่มีความเป็นมานับร้อยปี ตั้งแต่ยุคกลางเลยทีเดียวค่ะ ตัวตลาดประกอบไปด้วยกระท่อมไม้หลังเล็กๆมากมาย ซึ่งตั้งอยู่ใจกลางของย่านเมืองเก่า บรรยากาศจึงยิ่งสวยเป็นพิเศษ ขายสินค้าพื้นถิ่นของเช็กนะคะ แล้วก็มีงานฝีมือ เช่นของเล่นไม้ มีงานเป่าแก้ว แล้วก็จานชามเซรามิกเพ้นลวดลายค่ะ สำหรับเมืองที่ ห้า ได้แก่บูดาเปสต์ ประเทศฮังการีนะคะ ตลาดคริสต์มาสและเทศกาลฤดูหนาวของกรุงบูดาเปสต์ ซึ่งจัดที่จัตุรัสโวรอสมาร์ตี ไม่ได้มีความเป็นมาที่เก่าแก่เท่าที่อื่นๆ แต่ว่าบรรดาสินค้าข้าวของและการประดับประดาก็งดงามไม่แพ้กัน อาหารเลื่องชื่อของที่นี่ก็คือ chimney cake แล้วก็คูโตสกาแลตเป็นขนมเพสตรีทรงโคนเกลียวที่มีหลากหลายรสให้เลือกชิม แล้วก็มีความพิเศษของที่นี่ก็คือมีดนตรีสดและโชว์เต้นรำให้ดูอีกด้วยค่ะ สำหรับเมืองที่หกนะคะ คือเมืองทอริน ประเทศเอสโตเนีย ตลาดคริสต์มาสของเมืองทารินเนี่ยตั้งอยู่ที่ย่านเมืองเก่า มีประวัติความเป็นมาตั้งแต่ปี หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบเอ็ด จึงเรียกได้ว่าเป็นอีกตลาดหนึ่งที่เก่าแก่ที่สุดในยุโรป ตัวเมืองเก่าแสนสวยอันเป็นฉากหลังให้กับตลาด ทำให้บรรยากาศดูราวกับหลุดมาจากฉากในหนังสือเทพนิยายแฟนตาซี ตลาดแห่งนี้เต็มไปด้วยงานฝีมือซึ่งมีเอกลักษณ์ของวัฒนธรรมอันร่ำรวยของประเทศเอสโตเนียค่ะ สำหรับเมืองที่หกนะคะ ก็กลับมาที่เยอรมัน คือเมืองเนิร์นแบร์กค่ะ ตลาดของเมืองเนิร์นแบร์ก เนิร์นแบร์กคริสคินเดอร์มาร์ก ซึ่งมีความเป็นมาตั้งแต่ช่วงต้นศตวรรษที่ สิบเจ็ด มีชื่อเสียงโด่งดังเป็นพิเศษสำหรับคุกกี้ขนมปังขิงนะคะ หรือที่เรียกว่า Lebkuchen และบรรดาของเล่นและของตกแต่งแฮนด์เมดจากที่ทำจากไม้ ที่นี่ยังมีธรรมเนียมปฏิบัติในการเปิดตลาดด้วยคริสคิน ซึ่งคือพิธีที่ใช้เด็กสาวที่ถูกคัดเลือกมาทำหน้าที่กล่าวบทนำสำหรับการเริ่มต้นเทศกาลคริสต์มาสค่ะ สำหรับเมืองที่แปดนะคะ คือเมืองบรัสเซลส์ประเทศเบลเยียม ตลาดคริสต์มาสของบรัสเซลส์นะคะ มีชื่อว่า Prijs de Hiver ซึ่งแปลว่าความรื่นรมย์แห่งฤดูหนาว เป็นจุดเช็คอินที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวจำนวนมากในทุกๆปี ตัวตลาดตั้งอยู่ในใจกลางเมือง ประกอบด้วยกระท่อมเล็กขายสินค้าสารพัดสารพันมากมากกว่า สองร้อย บูธ มีบทเพลงคริสต์มาสบรรเลงขับกล่อมบรรยากาศ และมีโชว์แสงสีที่ต้นคริสต์มาสต้นใหญ่ซึ่งเป็นจุดเด่นของงาน สำหรับเมืองที่ เก้า นะคะ คือเมืองเดรสเดน ประเทศเยอรมนี ตลาดคริสต์มาส เดรสเดน สตรีเซลมาร์ท ก่อตั้งขึ้นในปี หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบสี่ จึงถือว่าเป็นตลาดที่เก่าแก่ที่สุดในเยอรมนี ชื่อของตลาดแผลงมาจากคำว่า สตรีเซล ซึ่งก็คือชื่อเค้กผลไม้ชนิดหนึ่ง ที่กลายมาเป็นสัญลักษณ์ประจำของตลาดแห่งนี้ ตัวตลาดตั้งอยู่ในย่านเมืองเก่าที่เต็มไปด้วยประวัติศาสตร์และเรื่องราว ทำให้บรรยากาศเปี่ยมมนต์ขลัง แล้วก็ไฮไลท์ของที่นี่คือ Stollen Festival เทศกาลซึ่งมีการทำเค้กผลไม้ขนาดยักษ์ แล้วก็นำมาตัดแบ่งแจกจ่ายทุกคนค่ะ สำหรับเมืองสุดท้ายนะคะ ก็คือเมืองที่ สิบ ได้แก่เอดินเบิร์ก ประเทศสกอตแลนด์ค่ะ ตลาดคริสต์มาสที่เอดินเบิร์กเนี่ย เป็นส่วนหนึ่งของเทศกาลคริสต์มาสอันยิ่งใหญ่ของเมืองนี้ มีกลิ่นอายที่ผสมผสานธรรมเนียมยุโรปและสกอตติชเข้าด้วยกัน ทั้งร้านสินค้าเทศกาลมากมาย มีลานไอซ์สเก็ต การแสดงแสงสีอันน่าตื่นตา และโชว์พื้นเมืองแบบสกอตติช ค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะกับ สิบ ตลาด Christmas Market ในยุโรปนะคะ เผื่อใครอยากจะไปตามกันเนาะ แล้วก็นอกจากนี้เราก็จะมาเล่ารายละเอียดว่าในแต่ละตลาดเนี่ยมันจะมีของฝากมีอะไรบ้างที่เราไปเดินมาแล้วก็เอ่อควรจะไปลองนะคะ ทั้งขนมอาหารแล้วก็ของฝากที่ซื้อกลับมาเป็นของตกแต่งเล็กๆน้อยๆค่ะ
ก็ในแต่ละเมืองนะคะ ก็จะมีตลาดคริสต์มาสทั้งตลาดใหญ่ที่อยู่ตรงกลางเมืองเป็นจัตุรัสกลางเมืองเนาะแล้วก็แบบตามชานเมืองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เมืองแรกเนี่ยที่เราไปก็คือเมืองเอ่อมิวนิกเนาะมิวนิกที่เราไปนะคะเป็นตลาดที่ชื่อว่า Münchner Christkindlesmarkt นะคะ ซึ่งตั้งอยู่ที่จัตุรัสมาเรียนพลัสบริเวณศาลเอ่อตรงศาลาว่าการนั่นเองนะคะ ก็คือจุดตรงกลางเลยของเมืองมิวนิกนะคะ ซึ่งที่เราไปมาเนี่ย สวยมาก เป็นเขาจัดเป็นมีเอ่อต้นคริสต์มาสต้นใหญ่นะคะ ประดับประดาด้วยแสงสีต่างๆเนอะสวยมาก แล้วก็ตลาดเนี่ยเอ่อมีสินค้าเยอะแยะมากมาย อยากให้ทุกคนน่ะไปเดินดู โดยเฉพาะอาหารและไวน์นะคะทุกคน อืม ซึ่งอ่ะไวน์นะคะ เขาจะมีเป็นปกติเราจะดื่มไวน์แบบเย็นๆกันใช่ไหมคะ แต่ว่าในเทศกาลคริสต์มาสจะมีไวน์แบบที่ต้มมากับเครื่องเทศนะคะ ซึ่งเวลาเราดื่มเราจะดื่มเป็นไวน์ร้อนเนาะ เขาจะเรียกกันว่า Glühwein ค่ะ หรือว่า mulled wine นั่นเองนะคะ Glühwein เนี่ยมีประวัติศาสตร์ยาวนานกว่า สองพัน ปีนะคะ โดยมีต้นกำเนิดตั้งแต่สมัยโรมันโบราณ และพัฒนาจนกลายเป็นเครื่องดื่มประจำเทศกาลคริสต์มาสยอดนิยมในยุโรปปัจจุบันนะคะ โดยชาวโรมันนะคะเป็นกลุ่มแรกๆที่คิดค้นการอุ่นไวน์และผสมเครื่องเทศนะคะในเวลานั้น เครื่องเทศเนี่ยถือเป็นของหายากและมีราคาแพงทำให้ไวน์ปรุงรสเป็นเครื่องดื่มสำหรับชนชั้นสูงหรือคนร่ำรวยนะคะ วัตถุประสงค์หลักของการใส่เครื่องเทศเหล่านี้เนี่ยและให้ความร้อนแก่ไวน์ก็เพื่อถนอมอาหารนะคะ ช่วยให้ไวน์เนี่ยสามารถเก็บไว้ได้นานขึ้น สอง คือให้ความอบอุ่นแก่ร่างกายของคนเรานะคะในช่วงฤดูหนาว เมื่อจักรวรรดิโรมันขยายอาณาเขตไปทั่วยุโรปนะคะ ประเพณีการดื่มไวน์อุ่นนี้ก็แพร่หลายไปถึงพื้นที่ต่างๆด้วยเช่นกัน ซึ่งปัจจุบันนี้ก็เป็นถือว่าเป็นเครื่องดื่มนะคะ ประจำเทศกาลคริสต์มาสของยุโรปทุกประเทศเลยนั่นเองค่ะ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะก็คือเป็นขนมนะคะที่ประจำเทศกาลนี้เหมือนกัน ซึ่งเราเนี่ยถึงจะได้ไปตลาดหรือไม่ได้ไปตลาดเราก็จะต้องซื้อมากินทุกครั้ง ใช่ เพราะว่าเป็นสิ่งที่แม่นะซื้อให้ทานทุกปีแล้วรู้สึกว่ามันขาดไม่ได้เนอะ อันเนี้ยนะคะเขาจะเรียกว่าขนม Lebkuchen ค่ะ หรือเป็นขนมปังขิงนะคะ หรือคุกกี้ที่ใส่เครื่องเทศแบบดั้งเดิมของเยอรมนี มีประวัติศาสตร์ยาวนานและซับซ้อนนะคะ โดยมีรากฐานมาจากวัฒนธรรมยุคกลาง ศูนย์กลางการผลิตนะคะ ที่แรกเลยและเป็นที่ที่ดังที่สุดของ Lebkuchen นะคะ ก็คือศูนย์กลางผลิตที่
เดินแบบใช่
เนิร์นแบร์กเลยนะคะ ซึ่งเนิร์นแบร์กนี่คือแบบเป็น original แล้วเรารู้สึกว่ารสชาติเขาแตกต่างจากที่อื่นเนาะ เหมือนหอมกว่า หอมเครื่องเทศมากกว่า แล้วก็แบบแต่ละชิ้นเนี่ยรู้สึกว่าไม่ dense จนเกินไปนะคะ แบบกินได้เรื่อยๆ อร่อยมาก อืม เพราะว่าอ่ะแล้วก็จะมีขายอยู่ทุกตลาดอยู่แล้ว มีทั้งของแต่ละเมืองเอง แล้วก็เขาก็จะเขียนป้ายไว้ด้วยว่าอันนี้เป็น Lebkuchen ที่มาจากเมืองเนิร์นแบร์กเนาะ
ใช่เหมือนดังที่สุดเนาะ
แน่ ใช่ เพราะฉะนั้นก็ถ้ามีให้เลือกอยากให้ทุกคนนะเลือกของเมืองเนิร์นแบร์กนะคะ เพราะว่าอร่อยกว่า ไม่รู้ทำไม แต่แบบรู้สึกรู้สึกว่า
original
เออ รู้สึกว่าทานได้เรื่อยๆนะคะ อยากให้ทุกคนซื้อกลับมาเนอะ น้ำหนักก็จะค่อนข้างหนักนิดนึง เพราะว่าเป็นขนมที่ค่อนข้างจะแบบใช้แป้งแป้งเยอะ ถั่วเยอะนะคะ มันก็เลยจะหนักนิดนึงอะไรเงี้ย แต่อยากให้ทุกคนนะซื้ออะกลับมาเป็นของฝากให้คนที่เมืองไทย มั่นใจว่าคนที่เมืองไทยกินน่าจะชอบกันทุกคน ก็คือจะซินนามกลิ่น cinnamon นำเลยที่ยุโรปนะคะ ถ้าสมมุติว่าเข้าหน้าหนาวปุ๊บ ทั้งไวน์ Glühwein ที่เราได้บอกไปแล้วว่าเป็นไวน์ต้มกับเครื่องเทศนะคะ ก็จะใส่ cinnamon stick เช่นเดียวกัน แล้วก็ขนมเกือบทุกอย่างก็จะใส่ cinnamon เนาะก็
คือใครที่ชอบ cinnamon ไม่ควรพลาดเลย
ใช่ แต่คนไม่ชอบก็มีอย่างอื่นให้เลือกอีกหลายอย่างจ้ะ ขนมอีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่เป็นขนมประจำเทศกาลคริสต์มาสเหมือนกัน ที่ไม่ควรพลาดอยากให้ลองอีกอย่างหนึ่งก็คือขนม Stollen นั่นเองค่ะ ขนม Stollen นะคะ แบบเป็นขนมที่เป็นแป้งผสมยีสต์นะคะ ใส่เนยในปริมาณที่เยอะทำให้ขนมเนี้ยเก็บได้นาน ใส่ลูกเกดผิวส้มนะคะ มะนาวเชื่อม แอลมอนด์แล้วก็เครื่องเทศต่างๆนะคะ รวมไปถึง cinnamon อีกเช่นกันนะคะเอ่อถ้าจะให้เห็นภาพนะคะ ทุกคนอาจจะเคยกินเค้กผลไม้ อ่า มันคือประมาณอย่างนั้น มันคือเค้กผลไม้แห้งที่ถูกกวนมามีรสชาติแล้วเนาะ ผลไม้แห้งแบบประจำเทศกาลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ บนก็โรย icing sugar
ใช่ ก็จะเป็นท่อน เป็นท่อนหนึ่ง เป็นเหมือนขนมปังท่อนนะคะ แล้วก็ เอ่อ โรย icing sugar เนาะ ซึ่งทานทีละ slice ก็ทานได้นานอยู่เหมือนกัน แล้วก็ อร่อยหอม อืม ถ้าหากว่าคนชอบหวานมากๆเนี่ย ก็จะถูกใจเป็นอย่างมากนะจ๊ะ เพราะว่า แต่ว่าถ้าคนกินหวานน้อยเนี่ย แนะนำกินนิดนึงก็พอเนาะกินกับชา
วันละแผ่นนะ
อ่า กินกับชาเพื่อที่จะแบบว่าช่วย balance รสชาติกันนะจ๊ะ ก็อยากให้ทุกคนอ่ะซื้อมาลองกัน เพราะว่าเป็นอีกหนึ่งอย่างที่จะมีเฉพาะช่วงปลายปีเท่านั้น ช่วงหน้าหนาว อืม พอหมดหน้าหนาวไปแล้ว หาซื้อลำบากแล้วนะ ค่ะ นอกจากนี้นะคะ ก็คือพลาดไม่ได้เลย ก็คือร้านที่ขายไส้กรอกทอดเนาะ ซึ่งเป็นของขึ้นชื่อของประเทศเยอรมนีนะคะ มีไส้กรอกทั้งเป็น Wurst ธรรมดา แล้วก็แบบ Currywurst แล้วก็แบบ Wurst ต่างๆอ่ะทุกคน คือไส้กรอกขาว ไส้กรอก เอ่อ รสชาติแกงกะหรี่ ไส้กรอกจากหมูจากเนื้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คืออร่อยทุกอย่างเนาะ เขาส่วนใหญ่เขาจะขาย แล้วก็มี side dish นะคะ ให้เลือกอย่างเช่นหอมทอด ซึ่งเรา recommend หอมทอดอร่อยมาก เขาก็จะราดเกรวี่ด้วยเนาะ แล้วก็มีแบบเป็น French fries ของที่นู่น อ่า แล้วก็ ถ้าหากว่าไม่อยากกินไส้กรอกเปล่าๆนะคะ ก็เขาก็จะเรียกว่า Bratwurst เนาะ ซึ่งเป็น เอ่อ ไส้กรอกที่ เอ่อ ประกบด้วยขนมปัง อืม ขนมปังเขาก็จะแบบว่า เอ่อ เหนียวเหนียวอ่ะ เคี้ยวมันทุกคน ใครชอบแบบขนมปังที่เหนียวเหนียวหน่อยอ่ะ แล้วก็แบบราดด้วยซอสเกรวี่ แล้วก็ มีไส้กรอกตรงกลางนะ คือฉ่ำอร่อย อืม แนะนำ เราก็แบบเดินผ่านราดด้วยมัสตาร์ดนะทุกคน ก็คืออร่อยมาก อยากให้ลองไปชิมดู อืม แล้วก็ เอ่อ นอกจากของกินที่ว่ามานะคะ จริงๆแล้วมีของกินอีกเยอะแยะเลยนะ อย่างเช่น ถั่ว ถั่วต่างๆ ถั่วแอลมอนด์ ถั่วทุกชนิดเลย แบบเคลือบน้ำตาล อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็มีขายเช่นกัน อ่ะ move on ที่ recommend อยากให้ทุกคนซื้อกลับมา เพราะว่าน้ำหนักเบามาก แล้วคือมันดี คือตัวตี้เองอะซื้อมาตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะ กลิ่นยังดีอยู่เลย นั่นก็คือเป็นเขาเรียกว่ามาลัยเครื่องหอมมาทุกคน ไม่อยากจะเรียกว่าพวงหรีดเนาะ พวงหรีดมันดูไม่ดี แต่จริงๆ คือเป็นมาลัยเครื่องหอม ซึ่งแบบเขาทำเป็นรูปร่างต่างๆ เป็นรูป เอ่อ หัวใจรูปอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าของที่เขาเอามาทำเนี่ย มันเป็น เอ่อ เครื่องหอมที่มาจากต้นคริสต์มาส แล้วก็มีเป็นรูปไพนัทด้วย ซึ่งใครที่ชอบกลิ่นแบบที่เป็นเทศกาลแบบพอดมปุ๊บแล้วคิดถึงคริสต์มาสเลยอ่ะ ก็จะเป็นอันนั้น ซึ่งตี้จะซื้อมาแล้วก็มาแขวนไว้ในห้องครัวนะคะ ทำให้ครัวเนี่ยกลิ่นหอม เหมือนเข้าไปเดินตลาดคริสต์มาสตลอดเวลา จนถึงทุกวันเนี้ยผ่านมาปีนึงแล้ว ก็ยังแบบกลิ่นดีอยู่เลยทุกคน อืม ถ้าหากว่ามีโอกาสกลับไปอีกครั้งหนึ่งก็จะซื้อกลับมาอีกแน่ๆนะคะ แล้วก็เป็นของฝากคนอื่นด้วย
ค่ะ แล้วก็ของฝากอีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่เห็นได้ตามตลาดคริสต์มาสนะคะในยุโรป ก็คือตัว glass baubles ค่ะ หรือเป็นลูกบอลกระจกนะคะ ที่เอาไว้ตกแต่งต้นคริสต์มาสนั่นเองค่ะ พบตั้งแต่ปี หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบแปด โดยต้นกำเนิดมาจากเมืองเลาชาประเทศเยอรมนี การผลิตนะคะ เริ่มจากการหัตถกรรมในครัวเรือน แต่ละครอบครัวก็จะทำกันเองค่ะ ผู้ชายก็จะทำหน้าที่เป่ากระจก ส่วนผู้หญิงก็จะใช้เงินนะคะ ทำให้ลูกบอลเป็นกระจกที่สวยงาม เด็กๆก็จะช่วยกันทาสีแล้วก็ตกแต่งขั้นสุดท้าย ตอนแรกนะคะ ลูกบอลกระจกเนี่ย เป็นงานแบบแฮนด์เมดนะคะ ไม่มีแม่พิมพ์ แล้วก็เมื่อได้รับความนิยมมากขึ้น ช่างก็ถึงเริ่มทำแม่พิมพ์ขึ้นมานะคะ เพื่อให้ผลิตทันความต้องการ ต่อมาทั้งเยอรมันนะคะ ก็เริ่มเห็นคุณค่าของลูกบอลกระจกนี้ แล้วก็มีการส่งออกไปยังเมืองอื่นๆ แล้วในเวลาต่อมาก็มีการแพร่หลายไปทั่วยุโรป นักธุรกิจชาวอเมริกันนะคะ ชื่อ เอฟ ดับเบิลยู Woolworth ก็ได้นำลูกบอลกระจกเนี่ยไปขายที่อเมริกา หลังจากที่เดินทางมาที่เยอรมันนะคะ แล้วก็ได้มาเห็นลูกบอลกระจกเหล่านี้ แล้วก็เริ่มนำเข้าไปตั้งแต่ปี หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบ ปัจจุบันลูกบอลคริสต์มาสส่วนใหญ่ในตลาดนะคะ ก็จะผลิตจากพลาสติก แม้จะสวยงามแต่ก็ไม่เหมือนกับของ original ที่เป็นงานศิลป์ที่เป็นลูกบอลกระจกแท้ๆของยุโรป ซึ่งยังคงใช้วิธีการทำแบบดั้งเดิมที่สืบทอดมาหลายรุ่น แล้วก็มีความประณีตงดงามกว่างานผลิตจำนวนมากอย่างเห็นได้ชัดค่ะ สำหรับของฝากอีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่เราเห็นที่ตลาดเยอะๆเนี่ยก็คือตุ๊กตา Nutcracker นั่นเองค่ะ ตุ๊กตา Nutcracker เนี่ยมีต้นกำเนิดจากนิทานเรื่อง The Nutcracker and Mouse King นะคะ เป็นนักเขียนชาวเยอรมันที่ชื่อ อี ที เอ Hoffman ในอดีตเนี่ย Nutcracker เป็นของขวัญที่มอบให้กันในวันคริสต์มาส แล้วก็กลายเป็นของตกแต่งที่ได้รับความนิยมอย่างมากในตลาดคริสต์มาสของเยอรมันค่ะ แล้วก็มีอีกอย่างนะคะที่ขายกันเยอะๆในตลาดคริสต์มาสก็คือคริสต์มาสพีระมิดนั่นเองค่ะ เป็นของประดับตกแต่งบ้านนะคะ ที่ทำจากไม้พร้อมตุ๊กตาประกอบน่ารักนะคะ เป็นลักษณะเป็นเหมือนต้นคริสต์มาส ก็ถือกำเนิดมาจากคนงานเหมืองแร่แถวแอสเกียเบิร์กในซาเคนนะคะ ที่ต้องการฉลองคริสต์มาส แต่ว่าไม่มีเงินพอที่จะลงทุนซื้อต้นคริสต์มาส เขาก็ลองหาสิ่งอื่นมาทำทดแทน ก็เลยลองทำออกมาเป็นต้นคริสต์มาสที่ทำจากไม้นะคะ ตั้งบนฐานแล้วก็ประดับไปด้วยตุ๊กตาหลายๆตัวค่ะ
ค่ะอีกเมืองหนึ่งที่เราไปมานะคะก็คือเมืองเนิร์นแบร์กนั่นเองซึ่งเป็น suggestion จากพ่อเราเนอะพ่อเราเขาก็เคยอยู่เยอรมันมานะคะเจ็ดปีได้แล้วแบบอืมเหมือนปีสองปีที่แล้วว่าพ่อเขาคิดถึงการไปเที่ยวเทศกาลคริสต์มาสแล้วเขาก็อยากไปเมืองเนิร์นแบร์กเพราะว่าเมืองเนิร์นแบร์กอย่างที่ได้กล่าวไปนะคะเป็นตลาดคริสต์มาสที่แรก
ที่ดังที่สุด original
อ่าเป็น original ที่แรกของยุโรปนั่นเองนะจ๊ะซึ่งพอเราไปแล้วเนี่ยเราไปโดยรถไฟเนาะนั่งรถไฟจากอ่ะมิวนิกไปไม่กี่ชั่วโมงค่ะใกล้ๆกันเอ่อไปถึงปุ๊บประทับใจมากประทับใจมากเข้าใจละว่าความที่เป็นที่แรกแล้วมันพิเศษอ่ะมันบรรยากาศมัน รื่นเริงและขลังไปด้วยเนาะ เขาจะจัดตรงบริเวณที่จัตุรัสกลางเมืองนะคะ จัตุรัสใหญ่ที่สุดเช่นเดียวกับที่มิวนิกนั่นเอง เอ่อ คึกคักมากค่ะ มีอาหารมีขนมเหมือนที่เราได้กล่าวไปข้างต้นแล้ว แต่ที่ เอ่อ พิเศษขึ้นมานิดนึง เอ่อ หน้าโบสถ์นะคะ ซึ่งอยู่ตรงจัตุรัสเหมือนกัน ก็จะมีเป็นคณะนักร้องของประจำโบสถ์
ร้องนะ ร้องเพลงประสานเสียง
ใช่ มีร้องเพลงประสานเสียง มี แล้วก็มีการแสดงของเด็กน้อยด้วยอะไรอย่างเงี้ยเนาะ น่ารักมาก คือ คือเป็นเหมือนเขาจริงจังกับเทศกาลเนี้ย คือแบบดีอยากให้ทุกคนไป ถ้าสมมุติว่า ในสิบเมืองที่เรากล่าวมา ถ้าสมมติว่าใครยังไม่รู้ว่าจะปักธงไปไหนอะไรอย่างเงี้ย แนะนำไปเนิร์นแบร์ก ก็คือดีมากนะจ๊ะทุกคน อืม
ต่อไปก็อย่าลืมซื้อของฝากตามที่เราแนะนำนะคะ ติดไม้ติดมือกลับมาอย่างละนิดอย่างละหน่อยก็ยังดีเนาะ
จ้ะ
อย่างเรานี่ได้เออเพนได้ Nutcracker มา ไซส์ประมาณนี้ แต่ว่าเราก็ไม่ได้ใช้ไว้เปิดทัวร์หรอกเราไว้ตั้งโชว์ <laughs> เออ
อ่า
ก็มีของประดับตกแต่ง
ใช่
พวกเกี่ยวกับต้นคริสต์มาสอ่าของกินก็ต้อง
Lebkuchen อ่า
Lebkuchen Stollen
Lebkuchen ก็คือ Lebkuchen ที่เนิร์นแบร์กก็คือดีที่สุดนะจ๊ะในประเทศเยอรมนี
อืม
อย่าลืมเอ่อเตี้ยซื้อกลับมาสามถุงใหญ่ แต่พอเอามาปุ๊บแบ่งพ่อแม่แบ่งย่าแบ่งแบ่งน้อง
ก็แบ่งกันเขา แบบเดียวหมด
กินสองครั้งแป๊บเดียวหมดสามวันหมด
ใช่
ก็อุตส่าห์อุตส่าห์แบกกลับมาเยอะแล้วนะ แต่ก็ยังเยอะไม่พอเนาะ
อืม ไม่พอใช่
เอ่อ mulled wine mulled wine เนี่ย สมควรที่จะดื่มมาก คือพ่อพ่อเราอะไม่ดื่มแอลกอฮอล์แล้วเนาะก็จะเป็นแม่กับเราสองคน
อืม
ไปตลาดแล้วคือจะมีร้านขายไวน์ร้อนอะทุกซอย เราก็ดื่มกับทุกซอยเอาจริงๆ แล้วสิ่งที่พิเศษมากนะคะ คือไวน์ร้อนเวลาเขาขายอะเขาจะขายใส่แก้วที่เป็นรูปแบบรูปคริสต์มาสอะอืมเป็นแก้วสีแดงสีขาวสีเขียวอะไรเงี้ยเป็น
คริสต์มาส อืมแล้วเขาจะให้เรา
เป็นเทศกาลเนาะแล้วเวลาเราจ่ายเนี่ยเขาจะมีค่ามัดจำประมาณสามถึงห้ายูโร
ให้เรามัดจำ แต่ค่าแก้ว
แล้วแต่ร้านเนาะเป็นค่าแก้วแล้วเราก็เอาไวน์ไปเอาแก้วไปแล้วก็เดินดื่มเขาก็ไม่ซีเรียสเราจะไปเดินดูดื่มในตลาดตรงไหนก็ได้แล้วก็เอามาคืน
คือได้เงินคืนนะ
เวลาใช่เวลาเราคืนเราจะได้เงินคืนนะจ๊ะเหมือนมัดจำคืนแต่ว่าถ้าเราไม่เอาคืนเราเอาแก้วกลับได้
ใช่เก็บเป็นที่ระลึกได้
อืม ใช่ซึ่งเราเก็บปะไม่เราไม่ได้เก็บ
รู้สึกไม่ได้เก็บนะเออ
ไม่ได้เก็บไม่ได้เก็บแต่ว่าคืออร่อยมาก mulled wine นะคะมีแบบที่ เอ่อใส่วิปครีมด้วย กับไม่ใส่วิปครีมมันแล้วแต่ร้านเนาะทุกคนเอ่อที่เราดื่มบ่อยที่สุดเป็น mulled wine ที่เป็นไวน์แดง
อืม
แล้วเวลาเราดื่มเนี่ยมันเมาเร็วมากทุกคนมันเป็นไวน์ปรุงรสที่แบบใส่น้ำตาลใส่น้ำหวาน
เออ ใช่แล้วใช้ผลไม้
ใส่ผลไม้อย่างเช่นส้ม
อืมยิ่งหวานยิ่งเมาอ่ะ
ใช่ส้มสตรอเบอรี่นะทุกคนแล้วก็ cinnamon stick อืม
อืม
กินไปตอนกินไปเนี่ยเรายังไม่รู้สึกอะไรอากาศมันเย็นมันหนาวมันแล้วเราดื่มไปแล้วเรารู้สึกอุ่น
กินได้เรื่อย
อุ่นท้องแต่พอสักพักนึงอืมทำไมมันเริ่ม
ลำลำหมื่น
เริ่มมึนเริ่มโยกโยกอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ไม่หยุดดื่มค่ะเพราะว่าเรามาเพื่อที่จะมาเดินแล้วเราก็คือชิมทุกอย่างและกินทุกอย่างที่ผ่านตา
ใช่
เนอะก็คือสนุกมากอยากให้แบบทุกคนได้ไปลองกันสักครั้งในชีวิตเนอะในการเดินตลาดคริสต์มาสที่ยุโรปนะคะซึ่งทุกตลาดจะจัดตั้งแต่อาทิตย์ที่สามนะคะของเดือนพฤศจิกายนไปจนถึงสิ้นปีนะคะก็ใครไปเที่ยวไหนก็แวะไปด้วยละกันจ้ะก็คือมีทุกประเทศนะคะ
ค่ะ แล้ววันนี้นะคะเราก็พาไปเที่ยว Christmas Market มาทั่วยุโรปเลยเนาะหวังว่าเพื่อนๆทุกคนเนี่ยก็จะได้ไอเดียไปบ้างว่าช่วงสิ้นปีนี้เผื่อใครอยากไปยุโรปอยากไปเมืองไหนมี Christmas Market ที่ไหนจะได้ลองไปเที่ยวลองไปชิมขนมแล้วก็ซื้อของฝากกลับมากันนะคะ ค่ะแล้วรอบหน้านะคะเราจะพาทุกคนไปเที่ยวที่ไหนอีกก็ฝากติดตามแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้พวกเราเป็นกำลังใจให้ช่อง
Trail and Tell with Patty Penny ด้วยนะคะเอาไว้เจอกันรอบหน้าวันนี้ขอไปก่อน
ค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย